สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมา Facebook Live ชีพธรรมนะครับ ก็วันนี้จะพา เพื่อนๆนะครับ ขึ้นเรือยอชต์ Happy Yacht ที่เพิ่ง unbox ไปนะครับ เรากำลังจะมา ทำคลิปนะครับ เดี๋ยวจะออก พาชมท้องทะเลพัทยานะครับ ไปพร้อมๆกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โอเชียนมารีนานะครับ อยู่ที่โอเชียนมารีนา อยู่ที่โอเชียนมารีนาครับ เรากำลังจะ ออกทะเล ไปดูยามเย็นยามเย็น นี่น้องเบนซ์ลูกเรือสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเบนซ์
ครับ
เดี๋ยวไปไหนเนี่ยทริปนี้เราจะไปไหน
ไปเกาะคามครับ
เกาะอะไรนะ
เกาะคาม
เกาะคาม
ใช่
อยู่จากนี้ไปไกลป่ะ
ไม่ไกลเท่าไหร่
ขึ้นไปชี้ดิไปพาไปดูหน่อย ไปดูเกาะคามนะครับ
เกาะใหญ่ที่อยู่ข้างหลังนู่นนะครับ
ไหน
เกาะใหญ่ที่อยู่ข้างหลังนู่น
เกาะใหญ่ข้างหลังนู้นเราใช้เวลาเดินทางกี่นาที
ใช้เวลาทางประมาณอยู่ที่1 ชั่วโมงครับ
จากนี้ไป1 ชั่วโมง นี่ฮะไปเกาะคามนะ
ครับไปเกาะคามไปดูเต่า
นี่ อะไรนะ
ถ้าว่ามีเต่าถ้ามันขึ้นมาได้ดูเต่าเต่ากะ
ที่ว่ามันอยู่ไกลกับหาดเกาะแสมสารเนี่ยป่ะ
อ่า
เกาะคามอ่ะ
ไม่ใช่อยู่ข้างเกาะเป็ดเกาะลิงตรงนี้มันจะมีลิงเยอะ แล้ว
มีเกาะอะไรบ้างที่เราเห็นอย่างนี้
ตรงนี้มีเกาะเป็ดกับเกาะคามครับตรงนี้เป็นบางสะเลไม่ใช่เกาะ
ไหนนี่บางสะเล
ครับบางสะเลไม่ใช่
นี่เรากำลังออกนะครับนี่ เนี่ยพี่วุฒิลูกพี่ผม พี่วุฒิเรือยอชต์ Happy Yacht แล้ววันนี้มีเพื่อนพี่วุฒิมาด้วยนั้น นางแบบครับนางแบบเพื่อนๆนี่เรือลำใหม่นะครับที่ Happy Yacht Unbox มา ครับจะพาเพื่อนๆ ออกทะเล พาเพื่อนๆออกทะเลนะครับชม สวัสดีพี่เปิ้ลนะครับสวัสดีพี่เปิ้ลกำลังชมอยู่ สวัสดีนะคุณละไมพร ครับอ่ะ ดูนะครับนี่โอเชียนมารีนาที่จุดจอดเรือของ Happy Yacht นะครับถ้าใครจำได้คลิปนู้นน่ะผมจะจอดอยู่ทางนู้นนะตอนนั้นจอดทางนู้นตอนนี้เราย้ายมาจอดทางนี้นะครับ ออกทะเลครับออกทะเล
เราตกเรือไม่ได้เด้อ
สวัสดีครับลูกเรือ
ครับผม
สวัสดีสบายดีนะ
โอ้ย
เอาเบียร์พี่กระป๋องดิ เปิดเบียร์พี่หน่อย เปิดเลยเปิดเลย นี่ฮะบนเรือก็จะมีสโนวี่บริการ ครับ เรือสโนวี่บริการนะครับ สวัสดีค่ะคนสวยจากทุ่งสง คุณตุ๊ก แล้วก็นี่ฮะ แล้วก็จะมี อาหารการกิน นี่ครับ คืนนี้จะนอนบนนี้คืนนี้จะนอนในเรือนะฮะ นี่ฮะเรือลำใหม่ เชิญชวนเพื่อนๆมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพา ไปนั่งอยู่หลังกัปตันนะฮะ มานั่งอยู่หลังกัปตัน นี่ฮะตัวเล็กเลย กำลังมุ่งหน้าไปเกาะคามครับ ก็มีเรือยอชต์ที่นักท่องเที่ยว กำลังเข้ามานะครับนู่นฮะเกาะคามอยู่ข้างหน้า เป็นไงพี่เทพ เป็นชีวิตที่มีความสุขนะครับสังเกตว่าเรือ Happy Yacht ลำใหม่จะใหญ่มากฮะ เป็น2ชั้น เราจะเปรียบเทียบกับลำนี้ จะเล็กจังเลย ก็ นี่เป็นยามเย็นนะครับเดี๋ยวพาจะให้ดูพัทยาฮะดูพัทยา พัทยาอยู่ทางโน้นครับข้างหลัง นี่นะพัทยา เรือลำนี้ชื่อฟอร์จูน่าครับ ลำใหม่ มีพี่วุฒิฮะเจ้าของเรือ กับพี่เทพก็มา เดี๋ยว ดูพัทยาสักนิดนึง นี่ฮะมองขึ้นไป ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับ ก็ชวนมานั่งเรือยอชต์ Happy Yacht นะครับเรือ Fortuna ลำใหม่ ลำนี้ครับ ก็เดี๋ยวคอยชมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะ <laughs> สวัสดีน้องบูม เดี๋ยวเราจะ พาไปชมบรรยากาศ ความงดงามของ ทะเลพัทยานะครับ เราจะไปเกาะคาม วันนี้จะนอนเรือนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมอีกนะครับ เวลาใกล้ถึงเกาะนะครับ สวัสดีครับ